คราวนี้เรามาดูนะวิธีการลบขอบ เทคนิคของการลบขอบอ่ะหนึ่งอันดับแรกจากที่เราสร้างแนวเส้นไปแล้วใช่ไหมวิธีการสอดหวีเราใช้วิธีการสอดแล้วเปิดหน้าหวีขึ้น การเปิดหน้าหวีขึ้น คือเราไม่กดนะอยู่นี่อยู่ตรงนี้โอเค สอด ดันหวีเข้าไปแล้วเปิดหน้าหวีขึ้นปุ๊บเส้นผมที่เราไถเปิดทรงมันจะเลยมันจะเลยซี่หวีมา เราเปิดหน้าหวีขึ้นแล้วเราก็ปาด อันนี้เราเรียกว่าปาดองศาหวีอยู่ประมาณนี้ องศาหวีเราจะไม่เปิดเยอะเกินไป การเปิดเยอะเกินไปมันจะทำให้เกิดขอบ เราจะต้องเปิดให้มันพอดี แล้วก็ลบขอบ จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนเรื่องของ การวางแบตเตอเลี่ยน เราจะไม่วางต่ำลงด้านล่าง เพราะต่ำลงด้านล่างจะเรียกว่าตกหวีเห็นไหม ดังนั้นเวลาสอดหวีปุ๊บเปิดหน้าหวีขึ้น วางแบตเตอเลี่ยนให้แนบชิด แล้วก็ไล่ไป การไล่ไม่ไล่หมดหวี ให้ไล่เป็นลักษณะ ครึ่งหนึ่ง ต่อเนื่องครึ่งหนึ่ง ต่อเนื่องครึ่งหนึ่งจะเป็นลักษณะนี้ เพราะว่าจากตำแหน่งที่เราไถมาปุ๊บตรงนี้มันจะสั้นใช่ไหมพอเข้าตำแหน่งที่สองจากนี่ไปนี่ตรงนี้มันจะเป็นความยาวดังนั้นเราจะทำการเชื่อมต่อกันได้ อันนี้คือหลักการของการเรียน ต่อไป เราจะยกหวีขึ้นลอยนะครับ step แรกจะเป็นลักษณะสันหวีแนบชิด เดี๋ยวดูด้านข้างนะอยู่เฉยๆนี่ เปิดสันหวีแนบชิด ตำแหน่งเดียวกันคำว่าตำแหน่งเดียวกันคือช่องที่เป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือตำแหน่งเดียวกัน เปิดหน้าหวีขึ้นตำแหน่งเดียวกันอ่าดู เป็นลักษณะเปิดหน้าหวีขึ้นแล้วก็ปาดตำแหน่งเดียวกัน ถอยหลังลงมาแล้วยกลอยขึ้นนิดนึง
ก็ดูเจ้าสีม่วง
ยกลอยขึ้นนิดนึง เป็นแบบนี้ครับ
อันนี้เกิด
หนึ่ง สอง สามเช็ค
สีม่วงได้ไหม
หนึ่ง
คุณครูสีม่วง
สอง สามเช็ค
สีม่วงไง
หนึ่ง สอง สามเช็ค จำไว้นะครับว่าเปิดหน้าหวีเยอะจะเกิดขอบเยอะไม่เปิดหน้าหวีฐานของทรงจะหายสำหรับการเปิดหน้าหวีคำจำกัดความที่อาจารย์พูดว่าเปิดหน้าหวีทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นลบขอบหวีใหญ่การตัดซอยส่วนที่สองก็จะต้องใช้วิธีการเปิดหน้าหวีหรือการเปิดหน้าหวีด้วยหวีเล็กก็จะต้องเปิดเช่นกัน คราวนี้เรามาดูการลบขอบบริเวณนี้แนวเส้นด้านหลังใบหูให้วางหวีสี่สิบห้าองศาสันหวีแนบชิด
ไม่ได้แล้วอ่ะ
มุมหน้าหวีแนบชิดแล้วเป็นลักษณะแบบนี้ สไลด์ขึ้น สไลด์ขึ้นสไลด์ลงสไลด์ขึ้น สไลด์ลงสไลด์ขึ้นสไลด์ลงสไลด์ขึ้นเป็นลักษณะนี้เราไม่เปิดหน้าหวีอย่างนี้ แล้วเราก็ไม่เข้าหน้าหวีเป็นลักษณะอย่างนี้ถ้าการเข้าหน้าหวีลักษณะนี้มันจะเกิดเป็นขอบเป็นสัน คราวนี้ลองดูด้านหลัง วิธีการเข้าด้านหวี การเข้าหวีนี่คือแนวเส้นของเราสูงๆแค่ตั้งหวีธรรมดาแล้วก็ดันหวีขึ้น พอมันทะลุซี่หวีขึ้นมา นั่นแหละคือขอบที่เราจะต้องลบก็เป็นลักษณะ หนึ่ง ยกลอย สอง สาม ไล่ตรงกลางซ้ายซ้ายและขวาขวา คราวนี้มามุมด้านซ้ายของลูกค้า เราจะต้องเริ่มจากหลังใบหูด้านซ้ายของลูกค้าทุกครั้งวนไปจบด้านหน้า โดยการยกข้อศอกขึ้นปลายหวีจะทิ่มลง เปิดหน้าหวีขึ้น ทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเป็นลักษณะนี้ หรือ หนึ่ง สอง สาม การขึ้น หนึ่ง สอง สาม ขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดขอบ แต่ถ้าต้องการอยากจะทำเป็นรองทรงไว้ขอบ เฉพาะสำหรับเส้นผมตรงๆ ก็ให้เป็นลักษณะการเดินเที่ยวเดียว
ประตูได้
ไม่ต้องขึ้น หนึ่ง สอง สาม การขึ้นหนึ่ง การขึ้น หนึ่ง สอง สาม เพื่อให้เกิด เอ่อ ขอบที่มันมน แต่ถ้าเป็นลักษณะการไว้ขอบก็คือขึ้นครั้งเดียวให้เกิดขอบ อันนี้จะเป็นเทคนิคของการ ลบขอบหวีใหญ่ หนึ่ง จะต้องเปิดหน้าหวีขึ้นทุกครั้ง ห้ามเปิดหน้าหวีเยอะ การเข้าหน้าหวีไม่ให้เข้าลักษณะนี้ ทำงานทุกครั้งที่บริเวณข้างหูให้ใช้การพับหูเป็นหลัก โอเคครับ